ครับสวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่บ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อกสิพามาเอางัวทองตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดกำลังมองหางัวทองแล้วก็ตัวใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับหลังตรงๆตัวยาวๆนะครับเนาะ กะสิพาพี่พ่อน้องมาเอาในคลิปนี้ครับเอาก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับตาครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ตาสมหมายนะครับเนาะ
สมหมายพิมพิลา
อ่าตาสมหมายพิมพิลาแล้วกับมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับพี่น้อง
มนุษย์ชัยศรี
บ้านโน้นชัยศรีนะครับเด้อ
ตำบลโคกกุม่วง
อันนี้ ครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
อ่าครับผมอันนี้เป็นงัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับส้นสูงกับร้อยห้าสิบได้แหละครับพี่น้องตัวใหญ่ลำตัวยาวเด้อครับแล้วก็เป็นงัวทองน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องตัวยาวๆเฉิดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อ นี่มาเบิ่งกันเนาะอันนี้ท้องพอได้ตานี่ ใบเมื่อกี้เห็นอยู่ท้องฮุสตันนะครับพี่น้องครับ
ฮุตันฮุตัน
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับเด้อ
อืม
เห็นอ่าผสมไว้วันที่สิบแปดกรกฎาคมเมื่อใดนี่แหละผมเบิ่งอยู่เมื่อกี้ครับกระท้องประมาณเกือบๆสามเดือนแล้วล่ะพี่น้องครับ
อ่า จะเข้าสามเดือนแล้ว
อ่าผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อนี่แหละท้องฮุสตันนะครับอันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้นะครับเนาะเออสิบแปดกรกฎาคมนี่ครับพี่น้องกำหนดคลอดยี่สิบห้าเมษายนหกห้านะครับซึ่งเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับเนาะนี่แหละส่วนท้ายส่วนหางก็ได้ครับแผ่นหลังเป็นยังไงเนาะใครอยากจะได้งัวอ่าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อติดท้องตาตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับ
รับประกันครับ
รับประกันท้องให้นะครับนมนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ผมมีติงนมงาม
เดี๋ยวผมจะเบื้องด้านข้างด้านนี้ให้พี่ให้น้องเบื้องชัดๆกันครับผม
นมงามพร้อมหัวหน่อยพร้อม
อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับงัวโตใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องครับหลังตรงๆหนอกใหญ่ๆนะครับ ท้องฮุสตันมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ยืนขาหน้าตรงนี้เด้อครับเด้อเนี่ยเบิ่งตะหนอกด้วยกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพายางเบิ่งส้นหน้าครับพี่น้องครับอ่า นี่ ใครอยากจะได้ตัวนี้นะเป็นยังไงไล่กว้างบ่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับเนาะ อ่านี่บักเผางูกีบเล็บนะครับนี่เอาบลอซ่าครับพี่น้องไปถามราคาคาตัวของอ่า ของตาสมหมายกันเลยครับตัวนี้ตาเปิดไว้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แสนสามกับห้าพัน
แสนสามกับอีกห้าพันนะครับพี่น้องครับเอาย้ำเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงัวทองฮุตันนะครับพี่น้องซึ่งเพิ่นรับประกันทองให้นะครับเนาะ
รับประกันท้อง
รับประกันทองให้นะครับผู้ใดสนใจอยากจะได้นี่เด้อเบอร์โทรเพิ่นอยู่นี่นะครับพี่น้องอ่าศูนย์ แปด สาม สี่ หก ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้านะครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวจะย่างให้เบิ้งให้มันย่างทาทกขานะครับพี่น้องครับมันก็นิ่งโพดเนาะก็ย่างก้าวขาให้เบิ้งในลูกเร็ว เออนี่นะครับว่านิ่งๆนะครับเอาให้ย่างครับพี่น้องครับบัดนี้ เอาทาจุงย่างไปตาเออนี่เบิ้งทาย่างทาทกขาไปน้ำนะครับก็จะได้เห็นวนมุ้งกว้างๆเนาะเออวนไป เอาตาให้เพิ่นย่างวนครับผมเออ นี่แหละ เอาผู้กระถิ่นยับมามุ่งกว้างเบื้องด้านนี้ครับพี่น้องครับเป็นจังได อ่าอยากจะได้บ่มักน้ำบ่ครับพี่น้อง นี่จังสิพ่วงหางนี่เบื้องเอาเด้อครับเด้อ นี่ปัญหาไอ้ขาทกขาถอนเบื้องเด้อบ่มีเด้อครับเห็นทายางไวๆอยู่เมื่อกี้หนังหนาเด้อครับพี่น้องครับนี่ หนังหนาไส้ใหญ่ครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับผมอ่า บ่รู้ว่าเห็นชัดบ่ครับพี่น้องด้านนี้บักเผาบักใหญ่เด้อครับนี่อ่ากีบเล็บกีบหนาสวยๆยืนเชิดยกครับพี่น้องครับยืนยกลำตัวยาวใหญ่ๆเด้อครับเด้อเอามาเอาเบอร์โทรกะอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้เอาเบื้องมุ้งกว้างด้านนี้ครับพี่น้องครับอ่า นี่แหละโทรเลยตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้องกะให้พี่ให้น้องนี่เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับเนาะนี่แหละว่ามันตัวใหญ่คือผมบอกบอนะครับพี่น้องนี่กะมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออ่าสำหรับตาสมัยนี่เพิ่นกะมีงัวมาให้พี่น้องซึ่งจะเป็นงัวท้องแหละครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละอ่าใครสนใจโทรเลยแล้วก็ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ราคาที่บอกไปนะครับผมต่อรองได้นะครับเนาะให้ได้เท่าใดก็พูดคุยกันนะครับพี่น้องครับเอา อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง เอามานิ่งดีแถวเนี่ย เอา เอานี่แหละครับ นี่ยืนสวยๆให้พี่น้องเอายืนเฉยๆครับพี่น้องครับ เอามาขอจบคลิปฟังทั้งนี้ครับพี่น้องครับใครอยากได้โทรเลยเด้อครับเด้อสำหรับวัวของตาสมหมายท้องฮุสตันครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง